สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเนาะ โอ๊ย จะล้มนะคะ ก็นะคะนี่นะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ควานกับพ่อควานนะคะ ก็ได้ไปติดต่อรถไถนะคะ มาทำการไถ ที่แม่ควานได้แจ้งคุณพ่อคุณแม่ FC ไปเนาะ ว่าเราจะทำการไถนะคะ เพื่อ ปลูกแปลงหญ้าไว้ให้พี่ใบบัวนะคะ เนี่ย ยังเหลืออีกฝั่งนี้ด้วยนะคะ แต่เรายังไม่ได้ไถนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ คุณแม่จ๋าตรงนี้ก็จะเป็นมูลสัตว์นะคะ ของพี่ใบบัวนะคะ แล้วก็จะมีมูลของ ขี้บัวด้วยนะคะ ผสมกันทั้งของพี่ใบบัวแล้วก็ของบัวนะคะ หน้าดินเราจะได้ สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะปลูกหญ้ายากนะคะ เราต้องทำเป็นขั้นขั้นเอาไว้เนาะ น้ำจะได้อยู่นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มาทำการสนับสนุนนะคะ คนละตะกร้าสองตะกร้านะคะ คะแนนตรงนี้นะคะแม่ควานนะคะ จะใช้ให้เกิดประโยชน์ สูงสุดเลยนะคะสำหรับพี่ใบบัวของเรานะคะ ก็ อันนี้เพิ่งทำได้นะคะ ร้อนมากๆนะคะวันนี้ ก็คะแนนนะคะของรถไถนะคะเนาะเขาคิดเป็นชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงละ500คะแนนนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าจะใช้กี่ชั่วโมงเนาะแต่แม่ควานก็กะคร่าวๆไว้น่าจะ10ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ายังมีฝั่งนี้ด้วยนะคะ ที่เราต้องดันดินให้เสมอกันนะคะ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะคะ ค่อนข้างจะเก็บดินยากเก็บน้ำยากนะคะ ยังมีตรงนี้นะคะ สังเกตว่าเวลาปลูกนี่นะคะ หญ้าจะเกิดแบบกระหย่อมกระแหย่มนะคะ อันนี้พ่อควานนะคะ วันนี้นะคะเนาะไม่ได้ไปช่วยไล่แม่ควานนะคะ ก็มัวแต่เอามูลของพี่ใบบัวนะคะ มาใส่เอาไว้นะคะ ดินเราจะได้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเตรียมไว้ให้เขาช่วงหน้าแล้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ้าตรงนี้ก็น่าจะประมาณ2 ไร่กว่าๆนะคะ น่าจะได้อยู่2 เกือบ 3นะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะว่า เราจะ เปลี่ยนแปลงหญ้าตรงนี้ให้เขาได้ ให้งอกเงยและก็สวยสมบูรณ์ตามที่แม่ควานได้พูดไว้ไหมเนาะ เราก็จะค่อยๆปรับหน้าดินเอานะคะ วันนี้ก็ มีมูลบัวด้วยนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ที่พ่อควานได้ทำการกองไว้เนาะ1รถตุ๊กๆนะคะ ก็ที่นี่เขาจำหน่ายนะคะ4ถุงนะคะ100คะแนนนะคะแม่ควานก็ จะซื้อมาเนาะ 1,000 คะแนนนะคะ ก็รวมๆกันแล้วนะคะ กะเอาไว้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะ แปลงหญ้าพี่ใบบัวจะเป็นยังไง เดี๋ยวแม่ควานก็จะถ่ายคลิปให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ว่าคะแนนที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้ทำการสนับสนุนมาเนาะ แม่ควานจะทำให้เกิดประโยชน์เพื่อพี่ใบบัวให้ได้มากที่สุดนะคะ สัญญาเลยว่าจะดูแลเขานะคะ ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดูแลได้ เอานี้ก็จะเป็นของ อีกเจ้าหนึ่งนะคะ อันนี้ทำไปได้แล้ว น่าจะ2 ชั่วโมงได้แล้วนะคะ ก็มีเมื่อวานด้วยเนาะ แล้วก็มาทำวันนี้นะคะ แม่ควานก็ลองถามเขาดูนะคะว่า จะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ เจ้าของรถไถท่านก็บอกว่าก็ไม่รู้นะคะเนาะ ลอง ทำไปก่อน แต่แม่ควานก็คาดเดาเอาไว้สัก10 ชั่วโมงเนาะ กะเอาไว้เลยนะคะ ถ้าอาจจะใช้มากน้อยเพียงใดก็อาจจะมากกว่า10 ชั่วโมงนะคะ เราก็ ค่อยๆเก็บค่อยๆรวบรวมไปนะคะ วันละเล็กวันละน้อยนะคะ ก็ค่อยๆทยอยจ่ายเข้าไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีคะแนนอะไรมากมายนะคะเนาะ เราทำเล็กทำน้อยนะคะ ก็รวบรวมกันไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คือ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้สนับสนุนมาเนาะ1 ตะกร้า2 ตะกร้าของท่านนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเกิดผลกับพี่ใบบัวในเร็วๆวันนี้นะคะ ยังเหลืออีกฝั่งนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ดันนะคะเนาะ ก็พื้นที่ก็ค่อนข้าง จะต้องปรับปรุงเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าดิน ที่นี่จะเป็นส่วนมากจะเป็นดินปลวกนะคะ ปลวกจะเยอะ และอีกอย่างฝั่งนั้นก็จะเป็นต้นยูคานะคะ ค่อนข้างจะ ปลูกยากนะคะ เพราะว่ารากยูคามันยาวนะคะ ค้ำเข้ามาในพื้นที่ที่เราจะปลูกหญ้ากันนะคะ ตรงนี้ก็จะทำไว้สำหรับให้รถนะคะ วิ่งเข้ามาได้เนาะสำหรับเอาปุ๋ยนะคะ แล้วก็ สำหรับเวลาลงปุ๋ยสำหรับเวลาเรา เอาหญ้าออกจากเป็นล็อกๆนะคะ เราจะได้มีช่องทางนะคะเนาะให้รถวิ่งผ่านกลางตรงนี้นะคะ จะได้สะดวกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ใบบัวกันนะคะ ว่าเย็นๆแบบนี้นะคะ มีอาหารทานกันหรือยังนะคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ คุณบัวนะคะ เสียงก่อนลูกเสียงก่อน ทักทายก่อนเร็วเดี๋ยวแมวยาให้เร็ว เสียงก่อนเสียง เสียงสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆค่ะก่อนค่ะก่อน ค่ะ ดังๆ <laughs> ทำไมแหบอย่างนั้นนะลูกอ่ะ นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะเสริมหญ้าให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็พ่อควานตัดไว้ให้ ทานเล่นๆนะคะ ระหว่าง รอระยะเวลาที่พ่อควานกลับมาเนาะ ยังไปคุมรถไถอยู่ บัวจะมีแปลงหญ้าเป็นของตัวเองแล้วนะ อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้านะคะ ที่แม่ควานสำรองไว้ให้เขาเหมือนกันนะคะ หลังบ้านเนาะ กะว่าจะให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> นะคะ ให้จำม่ำไปเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณจริงๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคะแนนนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่ขอบคุณก่อนลูก ชุงก่อนชุง เร็ว ที่ มอบแล้วก็เอ็นดูนะคะ ให้กับพี่ใบบัวนะคะ ถึงจะเป็นคะแนนที่เล็กน้อยสำหรับใคร แต่ก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยสำหรับ พี่ใบบัวของเรานะคะ เพราะว่า สิ่งที่เรารวบรวมและทำให้เขาเนาะ เราทำด้วยความรักนะคะ แล้วทำทุกอย่างให้เขาจริงๆเนาะ ใช้เวลา 10 วันนะคะ ในการรวบรวมคะแนนนะคะ แต่ละคะแนนนะคะเนาะ แต่ละตะกร้านะคะ มาเปลี่ยนเป็นแปลงหญ้านะคะ ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ เป็นกุศลมากๆเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ที่ช่วยเหลือมาเนาะค่ะเนาะขอให้ท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยสนับสนุนมานะคะ ช่วยเหลือแล้วก็เอ็นดูพี่ใบบัวนะคะ ให้มีแปลงหญ้าแปลงนี้นะคะแม่ควานซึ้งใจมากนะคะ ไม่รู้จะตอบแทนแล้วก็ขอบคุณยังไงนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เมตตานะคะ แล้วก็มอบ หนึ่งตะกร้าก็คือของขวัญที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ใบบัวของเราเนาะเพราะว่า จะทานได้นานนะคะหนึ่งตะกร้าที่คุณพ่อคุณแม่หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าที่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนมานะคะ สามารถทานให้เขาได้มีอาหารที่ทานนะคะ ได้นานมากๆนะคะ นี่ขอบคุณยังลูกขอบคุณยังคะ <laughs> เขียวไม่หยุดดูท้องนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับช่องของเราได้นะคะ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะหนึ่งคอมเมนต์นะคะ คือหนึ่งกำลังใจที่ดีมากๆนะคะ ที่จะทำให้เรานะคะ ได้มีพลังนะคะ ต่อสู้ แล้วก็ดูแลเขานะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ เหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ มอบความรักนะคะ แล้วก็ความเมตตามาเนาะ แม่ควานกับพ่อควานสัญญานะคะ จะเลี้ยงดูเขาด้วยหัวใจนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยให้เขานะคะ แต่ละวันของเรานะคะ จะก้าวผ่าน วิกฤตตรงนี้นะคะ ไปให้ได้แล้วก็ จะทำทุกอย่างให้เขาได้มีอาหารนะคะ ไว้ทานในอนาคต นะคะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกนะคะ ที่ทำมาจากใจนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ แล้วก็มารัก แล้วก็เอ็นดูพี่ใบบัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่ควานนะคะ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ คุณบัว ขอบคุณมากๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ